คุณแม่น้องชาญนะคะ เบื้องต้นเลยคุณแม่พอดีเห็นใน Facebook ก็เลยลองเข้ามาดูนะคะ แล้วก็ พบว่าหลักสูตรที่ทางคุณครูภูวินำเสนอก็คือน่าสนใจมากค่ะ แล้วก็แตกต่างจากที่อื่นแล้วคุณแม่ก็ไปดูหลักสูตรหลาย ๆ ที่ตามที่เรียนพิเศษต่างๆนะคะ ปรากฏว่าที่เนี่ยทั้งวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะคิดว่าหลักสูตรเนี้ยน่าจะเหมาะกับลูกเราบทเรียนของ KinderLeap นี่จริงๆคือทุกสัปดาห์นี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเราทั้งนั้นอย่างเช่นเรื่องอากาศเรื่อง อาหารที่กินเข้าไประบบย่อยอาหารสะท้อนของเงาที่ครูให้เขียนภาพเป็น reflection อย่างเช่นเรื่องสบู่อย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าตื่นเต้นสำหรับชาญก็คือมันสามารถ adapt ได้ เปลือกผลไม้ทำกลิ่นของสบู่เนี่ยก็ยังสามารถ คิดได้ว่าเอ้ยฉันเอาดอกกลีบดอกไม้มาใส่ด้วยไหมจะได้สวยงามฝากคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะถามมากขึ้นนะคะ อันนี้ <laughs> คุณแม่ก็ตอบเหนื่อยหน่อยแต่ว่าดีค่ะคือเขารู้แล้วเขาสนุกด้วยเขาเลย จำฝังลึกอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขาเข้าใจอย่างแท้จริงแม่ก็ค่อนข้างประทับใจตรงนี้ ตั้งแต่มาวันแรกเนี่ยก็คือน้องมีงอแงค่ะ แต่วันนั้นเนี่ย คุณครูเนี่ยสามารถเอาน้องอยู่เลยค่ะ คิดว่าโอ้ถ้ามาที่เนี่ย แน่นอนว่า <laughs> คุณครูต้องเอาดูแลลูกของเราได้ทั้งในด้านของอารมณ์ แล้วก็ด้านของสติปัญญา